มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระดับโลกเปิดผลวิจัย เด็กเนี่ยถ้าอยู่ถูกที่ถูกทางถูกเมืองถูก location เขาจะกลายเป็นคนที่รวย เขาจะวางแผนการเงินเป็นนะฮะคบเพื่อนที่ดีมีโอกาสรวยมากขึ้นในอนาคต แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม อยู่ผิดที่ผิดทางผิด location ผิดจังหวะ ไม่มีเพื่อนรวย ตัวเองก็อาจจะไม่มีฐานะดีขึ้นในอนาคตนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เมืองไทยประกันชีวิต มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระดับโลกเปิดผลวิจัย เด็กเนี่ยถ้าอยู่ถูกที่ถูกทางถูกเมืองถูก location เขาจะกลายเป็นคนที่รวย เขาจะวางแผนการเงินเป็นนะฮะคบเพื่อนที่ดีมีโอกาสรวยมากขึ้นในอนาคต แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม อยู่ผิดที่ผิดทางผิด location ผิดจังหวะ ไม่มีเพื่อนรวย ตัวเองก็อาจจะไม่มีฐานะดีขึ้นในอนาคตนะครับ ผลสำรวจที่น่าสนใจได้กลายเป็นข่าวที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คืองานวิจัยที่มีชื่อว่า Opportunity Insight Opportunity แปลว่าโอกาส Insight แปลว่ารายละเอียดลึกๆนะฮะดังนั้นรายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นรายงานที่ออกมาจากสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับรู้จักกันดีถูกไหมฮะมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนี่เป็นมหาวิทยาลัยระดับแบบ top school ของโลกที่อเมริกานี่นะครับเขาไปทำผลสำรวจ ยี่สิบห้า ล้านคนในอเมริกา ย้ำนะฮะ ประชากรในอเมริกาเนี่ยประมาณ สามร้อย กว่าล้านคน เขาไปทำทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคน ก็ถือว่าเป็น sample size หรือกลุ่มสำรวจที่ใหญ่เหมือนกันฮะแต่ว่าทำในอเมริกานะครับทีนี้ Opportunity Insight นี่มันเป็นชื่อของรายงานเนี่ยถามว่าไอ้ผลสำรวจนี้มันเกี่ยวกับอะไร มันเกี่ยวกับปัจจัยสิ่งแวดล้อม หรืออะไรที่เป็นตัวที่มีอิทธิพลกับรายได้ของคนอเมริกา นี่ ทีนี้พอเขาไปแตกในรายละเอียดเขาพบงี้ครับว่า พฤติกรรมทางการเงินของคนอเมริกันนะครับ และรวมไปถึง credit score หรืออะไรรู้ไหมคะแนนความน่าเชื่อถือของเครดิตในการกู้ยืมเงินเนี่ยเขาวัดสองตัวนี้นะครับ แล้วผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ สิ่งที่พูดออกมาได้สั้นๆที่สุดเลย พบว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะไม่ว่าจะเด็กลูกหลาน อยู่ในเมืองสถานที่สิ่งแวดล้อมที่ถูกที่ถูกทาง แถมแวดล้อมไปด้วยคนมีฐานะหรือคนรวยนี่นะครับ จะทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ยนะฮะมีความสามารถในการหางานและมีรายได้มากขึ้นในอนาคต สอง จะมี credit score หรือความน่าเชื่อถือในการที่จะไปกู้หนี้ยืมสินกับธนาคารเนี่ยเครดิตตัวนี้จะดีขึ้น คือแบงก์เขาเชื่อถือว่ามันเหลือเชื่อนะฮะเนี่ยบทสรุปมันมีแค่นี้เองนั่นแสดงว่าอะไรครับเขาต้องไปสำรวจเทียบในแต่ละเมืองถูกไหมฮะว่าเด็กที่อยู่ในเมืองนี้รัฐนี้เทียบกับเด็กที่อยู่ในเมืองนี้รัฐนี้เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยฐานะคุณเป็นยังไง พฤติกรรมในการออมเงินเป็นยังไง พฤติกรรมในการลงทุนเป็นยังไง และมีโอกาสในการยกระดับฐานะตัวเองหรือไม่นะครับดูนะฮะเด็กยากจนในเมืองบอลติมอร์นะครับกับเด็กยากจนในเมืองมอนมอนโกเมอรีเคาน์ตี้ในแมรี่แลนด์เนี่ยนะครับผลปรากฏออกมาว่าเมืองสองเมืองเนี่ยนะฮะไม่ได้ห่างกันไกลเลยนะครับผลสำรวจออกมาอย่างนี้ครับว่าเด็กอเมริกันที่อยู่ในมอนมอนโกเมอรีมีคะแนน credit score เนี่ยสูงถึง หกร้อยเก้าสิบห้า คือคะแนนดีมากนะครับขณะที่เด็กที่อยู่ในบัลติมอร์ซึ่งบัลติมอร์เนี่ยนะครับ มีคะแนน credit score แค่หกร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นคะแนน credit score ไม่ได้สูงมากพอพอคะแนน credit score ไม่ได้สูงมากเนี่ยมันก็จะมีผลต่อความน่าเชื่อถือในการที่จะไปกู้หนี้ยืมสินกับธนาคารหรือสถาบันการเงิน ถ้า credit score สูงแหมแบงค์มั่นใจปล่อยเลยไม่ต้องไม่ต้องคุยยาวไม่ต้องคุยนานนะแต่ถ้า credit score ต่ำแหมแบงค์ต้องคุยนานหน่อยหรือดีไม่ดีไม่ปล่อยเลยนะครับและตรงนี้เองก็เลยทำให้เป็นไงฮะเด็กเหล่านี้หรือว่าผู้ปกครองเหล่านี้เนี่ยก็จะเข้าถึงสินเชื่อยากกว่า ถึงเข้าถึงคุณก็จะเจอดอกเบี้ยชาร์จสูงกว่าเพราะว่าคุณเป็นกลุ่มที่แพงกลุ่มที่มีความเสี่ยงเพราะ credit score ของคุณไม่สูงนะครับ ผลวิจัยต่อไปเนี่ยเขาจะบอกอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่เขาพบเนี่ยแม้แต่พฤติกรรมในการใช้จ่ายและการชำระหนี้เนี่ยนะครับเอออันนี้ก็แปลกเหมือนกันเขาบอกว่าในสถานที่ในเมืองหรือพื้นที่ที่เด็กยากจนโตขึ้นมาแล้วเนี่ยและมีคะแนน credit score สูงเนี่ยนะฮะมักจะเป็นพื้นที่ที่คนมีฐานะกับคนจนเนี่ยนะครับมีโอกาสได้พูดคุยกันเยอะๆได้พูดคุยกันมากๆเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันหมายถึงอะไรรู้ไหมฮะคือเวลาเอาพูดง่ายๆคนจนกับคนรวยเนี่ยเวลาเจอเจอกันในพื้นที่แล้วก็อยู่ใกล้กันบ้านอาจจะติดกันหรือใน area เดียวกันเนี่ยสมมติคุยไปคุยมาเห็นโอกาสศักยภาพซึ่งกันและกันเนี่ยชวนกันทำงานได้ถูกไหมครับเนี่ยผลสำรวจกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับ สิ่งที่เขาค้นพบต่อไปก็คือว่า พวกเด็กๆในอเมริกาเนี่ยที่ย้ายมาจากเมืองหรือสถานที่ที่พ่อแม่เนี่ยมีพฤติกรรมมักจะไม่ชำระหนี้เนี่ยนะฮะพอเด็กเหล่านี้ย้ายไปอยู่ในพื้นที่หรือเมือง ที่ มีการชำระหนี้ตรงเวลากลายเป็นว่าเด็กเหล่านี้มี credit score ดีขึ้นโอ้มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ <laughs> โอ้แปลกดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมว่าจริงหรือไม่จริงครับ คนจะรวยได้ลงทุนเป็นนะครับมีโอกาสดีเนี่ยนะฮะมันต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมสถานที่ที่เป็นบวกจริงหรือไม่จริง ถ้าจริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับแล้วส่งมานะครับคำถามผมมีแค่นี้ฮะท่านผู้ชมก็จริงหรือไม่จริงครับคนที่จะรวยได้ลงทุนเป็นมีฐานะยกระดับฐานะตัวเองได้เนี่ยนะฮะมันต้องอยู่ในสังคมหรือในสิ่งแวดล้อมที่เป็นบวกนะฮะจริงหรือไม่จริงส่งมานะครับโอ้ผลสำรวจตัวนี้น่าสนใจอย่างมากๆขนาดว่าเด็กย้ายจากเมืองที่แบบว่าพ่อแม่จ่ายเงินจ่ายหนี้ไม่ตรงตามเวลาไปอยู่ในเมืองที่เขามีการจ่ายหนี้ตรงเวลาเนี่ย เด็กเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นคนที่จ่ายหนี้ได้ตรงเวลาถ้าเขาจำเป็นต้องกู้กู้ยืมเงินนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับมันมีคำถามหนึ่งครับคบเพื่อนรวยแล้วช่วยให้รวยขึ้นไหมนะฮะเขาบอกว่าตรงนี้ครับผลสำรวจบอกว่าอยากมีรายได้มากขึ้น นั่นก็หมายว่าเพื่อนคุณ ก็จะต้องคบเพื่อนที่แบบมีฐานะและร่ำรวยด้วยมันมีส่วนช่วยนะฮะนั่นเพราะว่าการมีเพื่อนที่มีฐานะดีกว่าเป็นปัจจัยส่งเสริมเรื่องฐานะเศรษฐกิจของคุณด้วยนะครับผลสำรวจที่บอกกันนะฮะโอ้นะครับและสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็บอกว่า เด็กที่มาจากครอบครัวยากจนในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเมื่อไปเติบโตหรือถูกเลี้ยงดูในเมืองหรือในรัฐที่มีการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจเยอะๆเมืองไหนที่แบบเป็นเมืองเศรษฐกิจใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมีการค้าการขายเยอะๆเป็นศูนย์กลางนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าจะทำให้เด็กเหล่านี้มีฐานะดีกว่าและมีโอกาสทางเศรษฐกิจดีกว่าด้วยโอ้โห ครับว่าจริงหรือไม่จริงต่อกันนิดนึงนะฮะสังคมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะถ้าจะเอาให้ตรงจุดตรงประเด็นนะเอาเอาคำจากรายงานฉบับนี้เลยเขาบอกงี้ครับว่า คบเพื่อนรวยช่วยให้รวยขึ้นจริงหรือไม่จริงส่ง ส่งเลยนะ คบเพื่อนรวยทำให้คุณรวยขึ้นจริงหรือไม่จริงถ้าจริงพิมพ์จริงครับถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับแล้วส่งมาเลยนะครับนั้นผลสำรวจจากฮาร์วาร์ดที่เรียกว่า Opportunity Opportunity Insight เนี่ยมันก็เลยให้มุมมองหลายอย่างเหมือนกันนะครับว่าแสดงว่าคนเราถ้าจะแบบยกระดับมีฐานะร่ำรวยขึ้นมามีโอกาสในทางสังคมเศรษฐกิจเงินทองมีใช้ไม่ขาดมือเนี่ยนะฮะขึ้นอยู่กับหนึ่งสถานที่ สองขึ้นอยู่กับสังคม สามขึ้นอยู่กับกลุ่มบุคคลที่มีฐานะดีในระดับหนึ่งเป็นชุมชนสังคมเอาไว้นะฮะหรือสี่อยู่ในเมืองสถานที่ที่เป็นพวกประเภทไม่ต้องถึงศูนย์กลางก็ได้ครับเป็นเมืองที่มีแบบขนาดเศรษฐกิจระดับกลางขึ้นใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่คอยแวดล้อมห้อมล้อมแล้วก็เรียกอะไรฮะ ปลูกฝังวิธีคิดหรืออะไรต่างๆหรือว่าขยันเป็นในตัวเนี่ยฮะเพราะมันต้องอยู่ในสภาพการแข่งขันถูกไหมฮะในเมืองที่แบบเป็นเมืองเศรษฐกิจก็เลยทำให้เป็นอย่างเมื่อเมื่อสักครู่ที่รายงานนี้ตั้งคำถามว่าคบเพื่อนรวยทำให้คุณรวยขึ้นจริงหรือไม่จริงนะครับถ้าจริงพิมพ์จริงนะครับถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงก็ส่งมานะครับอยากรู้นะฮะว่าท่านผู้ชมนั้นคิดกันยังไงนะครับ